สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก่อนนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มักเป็นคนหัวอ่อนเพ้อฝัน ใช้อารมณ์นะคะมากกว่าสตินะคะ แถมยังไม่ค่อยมีอำนาจ ดังนั้นจึงควรหาพระยอดขุนพลนะคะ หรือจะเป็นเครื่องรางที่ทำเนื้อจากเนื้อชินตะกั่ว เนื้อชิน เนื้อดีบุกนะคะ เพื่อมาเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของอำนาจ วาสนา และช่วยให้ดวงชะตาของเรานั้นมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ควรที่จะหาบูชาพระเครื่องดังกล่าวมาข้างต้นเลยก็ได้ยกตัวอย่างเป็นภาพให้ชมนะคะ ส่วนท่านที่ไม่รู้ว่าจะไปหาเช่าวัตถุมงคลเหล่านี้ที่ไหนนะคะ สามารถสอบถามหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือว่าจะทักแชทส่วนตัวมาคุยปรึกษาได้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะนำคลิปของการแนะนำวัตถุมงคลของวันถัดๆไปมาลงอัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ